วันนี้เรานะตั้งประเด็นที่จะคุยกับหลวงพ่ออยู่สักสองสามประเด็น
อ่า
นะก็นะมาชวนหลวงพ่อคุยในเรื่องของ หลวงปู่เนื่อง
โอ
นะพระเก้จิอาจารย์ชื่อดังวัดจุฬามณีนะก็หลวงหลวงพ่อเจี๊ยบหรือพระอาจารย์เจี๊ยบรู้จักประวัติของหลวงปู่เนื่องเป็นอย่างดีเลย
ครับ
นะวัดจุฬามณีปัจจุบันโด่งดังมากนะฮะ
ครับผม ครับ
หลวงปู่เนื่องเนี่ยสรีระสังขารของท่านยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ฮะ
ครับ
นะท่านเป็นเกจิอาจารย์ร่วมสมัยกับเกจิองค์ไหนบ้างฮะ
เอาเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยหลวงพ่อเนื่องเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นคนตำบลแพรกน้ำแดง
อืม
อำเภอพะวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ครับ
แล้วก็ได้บรรพชาอุปสมบทโดยหลวง พ่อคงวัดบางกะพ้อม
ครับ
เป็นพระอุปัชฌายะ
ครับ
หลวงพ่อแช่มวัดจุฬามณีเป็นพระอุปัชฌายะ
ครับ ครับ
หลวงพ่อเนื่องเมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้วเนี่ยท่านได้ฉายาว่าโกวิโท
ครับ
โกวิโทนี้นาหลวงพ่อคงเป็นคนตั้งชื่อฉายาให้ว่า
อืม
โกวิโท
ครับ
หลวงพ่อเนื่องนั่นท่านเป็นพระปฏิบัติประพฤติวัดปฏิบัติดี
ครับ
นะแล้วก็ท่านมีศีราจาริยวัตรมีอาจาระน่าควรเคารพกราบไหว้ท่านเป็นพระนิ่งพูดน้อย
ครับ
นามสกุล เถาสุวรรณ
อืม
หลวงพ่อเนื่องนามสกุลเถาสุวรรณ
ครับ
ท่านก็มาบรรพชาอุปสมบทนะที่พัทธสีมาวัดจุฬามณีนี่แหละ
ครับ
นะแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแช่มสมัยนั้นหลวงพ่อแช่มเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส
อืม ครับ
เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดจุฬามณี
ครับ
ท่านก็ได้บวชได้เรียนได้ศึกษาพระธรรมพระวินัยนาต่างๆได้จบนักธรรมเอก
ครับ
นะวันหนึ่งนะเรียกว่าหลวงพ่อแช่มวัดบางอาวัดจุฬามณีเนี่ย นะถึงการมรณภาพ
ครับ
หลวงพ่อเนื่องเนี่ยท่านเป็นพระหนุ่ม
อืม
แล้วก็พรรษายังน้อยอยู่
ครับ
ท่านเรียนเนี่ยวิปัสสนากรรมฐาน
อืม
วิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม
ครับ
แล้วท่านก็เป็นพระที่ว่านอนสอนง่ายพูดจาน้อยไม่ค่อยพูด
อืม
แต่หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเนี่ยท่านมีอาอาจาระที่งดงาม
ครับ
ทุกเย็นนะหรือว่ากลางวันตอนฉันเพลเสร็จแล้วท่านจะนั่ง นั่งสวดมนต์ที่พระบรมธาตุที่ท่านนำมาจากประเทศศรีลังกาประเทศอินเดีย
ครับ
นะท่านศึกษาเล่าเรียนวิชาสรรพวิชาต่างๆจากหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมหลวงพ่อแช่มวัด จุฬามณี
อืม
นะแล้วก็ท่านเป็นพระที่พัฒนาวาจาสิทธิ์
อืม
บางคนก็ว่าท่านเนี่ยได้สมาบัติ
ครับ
ได้ฌานสมาบัติแต่อาตมาภาพไม่รู้ว่าท่านอยู่ในชั้นไหน
ครับ
แต่เชื่อว่าท่านต้องได้แน่นอน
อืม
หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเนี่ยมันมีเรื่องเล่ากัน
ครับ
มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นพระอธิการ
อืม
ยังไม่ได้เป็นพระครูโกวิทสมุทคุณหลวงพ่อเนื่องเนี่ยนะโกวิโทนะ
ครับ ครับ
มีญาติโยมที่ตกทุกข์ได้ยาก ดาลำบากลำบนเนี่ยเขาลือกันว่าพ่อเนื่องเนี่ยท่านมีฌานมีสมาบัติ
อืม
ว่าท่านเป่งอะไรออกมาแล้วเนี่ยเป็นจริง
อืม
ศักดิ์สิทธิ์คำพูดท่านเนี่ยนะ
ครับ
ท่านก็พยายามจะหลบหลีกหนีญาติโยมญาติโยมก็พยายามฮือเข้าไปหาไปเรียกว่ายิ่งสำคัญวันหวยออกด้วยนะ
ครับ
วันนี้พรุ่งนี้วันนี้เต็มแล้ว
อืม
ป่าเนี่ยเต็มตั้งแต่เมื่อวานแล้วมานอนเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
หลวงพ่อเนื่องท่านก็บอกว่าฉันไม่มีหวย
อืม
ฉันไม่มี
ครับ
นะฉันไม่มีหวย
อืม
ถ้าฉันรู้ว่าฉันแทงก่อนโยมแล้วไม่ต้องรอให้ถึงมือโยมหรอกว่างั้นนะ
ครับ
ก็มีพระอยู่องค์หนึ่งสงฆ์อยู่รูปหนึ่งนะก็ไปปรับโทษท่านเอาโทษท่านถึงปราชิก
อืม
พระรูปนี้ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะ
ครับ
อาตมารู้ดี
อืม
ก็ไปร้องฟ้องนะหลังจากที่ท่านได้รับตำแหน่งเดี๋ยวกันนะ
อืม ครับ
ให้ที่ได้รับตำแหน่งจากหลวงพ่อแช่มต่อจากหลวงพ่อแช่มเนี่ย
ครับ
เป็นเจ้าวาดปกครองดูแลวัดจุฬามณีมาเนี่ยท่านก็ฝึกฝนเรื่องวิชาคาถาอาคมท่านเสกน้ำมนต์ใบมะนาว
อืม
นะเรียกว่าตะกรุดนี่ของท่านเนี่ยแน่นอนเหรียญนอณสังคตินอบนศีรษะเนี่ยท่านสร้างมาในพศสิบหนึ่ง
ครับ
สิบเอ็ดเนี่ย
อืม
ท่านก็ปลกเสก จนมีชื่อเสียงโด่งดัง บางคนตกทุกข์ได้ยากลำบากไปขอโชคขอลาภ
ครับ
ท่านก็บอกไม่มีฉันถ้าฉันรู้หวยฉันแทงเองแล้วว่างั้นนะ
อา
แต่คนที่ไปเฝ้าเนี่ยเขาเชื่อในองค์ท่านเชื่อมั่นว่าท่านเนี่ยต้องได้ปัญญา
ครับ
แต่ท่านเป็นพระที่ถ่อมตัวถ่อมตนพูดน้อยถามคำตอบคำหนึ่ง
อืม ครับ
ท่านจะเป็นพระที่สมถะเรียบง่ายนอนอยู่ที่ศาลาหอฉันเรียกว่าเป็นศาลาการประเรียน
ครับ
มีตู้มุกอยู่ลูกหนึ่งแล้วก็ที่ตั้งพระไหว้พระของท่านเนี่ยท่านจะหันหน้าเข้ามุมถ้าขึ้นไปก็อยู่ฝามือ
อืม ครับ
ศาลาการประเรียนหลังเนี้ยมีพระอยู่องค์สงฆ์อยู่รูปหนึ่งนั้นก็ได้ความโกรธ
อืม
พระจะธรรมศาชาวบ้านเขาว่าลิษยานะ
ครับ
ลิษยาไปแจ้งไปร้องฟ้อง
อืม
นะเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามตอนนั้นดำรงอยู่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเพชรสมุทร
ครับ
นะปัจจุบันนี้ท่านไปอยู่วัดประทุมคงคา
อืม
คือเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี
อืม
สนิทเขมจารี
ครับ
สมัยนั้นเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะจังหวัดอยู่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วบั้นปลายชีวิตท่านย้ายย้ายตัวท่านเข้าไปคณะสงฆ์ได้ให้ท่านไปครองเป็นเจ้าอาวาสที่วัดประทุมคงคา
ครับ
ราชวรมหาวิหาร
อืม
ก็ไปร้องฟ้องท่านว่าพระอธิการเนื่องเนี่ย
อืม
นะเป็นพระอุตริบอกใบ้ให้หวย
ครับ ครับ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าผมไม่เคยให้หวย
อืม
นะแต่ท่านถ่อมตนแต่ผมก็เชื่อว่าท่านต้องได้ญาณได้ฌานสมาบัติแต่ท่านจะออกนะตัวเองไม่ได้ท่านจะบอกใครไม่ได้ว่าท่านได้ท่านเห็นท่านรู้
ครับ ครับ
ปรากฏผลแล้วท่านยังไง เจ้าคณะจังหวัดก็นั่งเรือสิ
ครับ
นั่งเรือแจวไปนะแจวเรือจ้างไป
อืม
ไปขึ้นที่ท่าวัดจุฬามณี
ครับ
แล้วก็ถามพระว่าท่านเนื่องอยู่ไหม
อืม
ท่านเนื่องอยู่ไหมพระก็รู้เลยว่าองค์นี้เป็นเจ้าคณะจังหวัด
ครับ
ก็รีบไปบอกหลวงพ่อเนื่องวิ่งไปบอกหลวงพ่อเนื่องว่า
อืม
พระ น่าจะเป็นพระใหญ่
อืม
ต้องเป็นพระผู้ใหญ่มาหลวงพ่อ น่ะหลวงพ่อเนื่องว่าอ้าวแล้วท่านอยู่ที่ไหนล่ะ ก็บอกอยู่ที่ท่าน้ำกำลังจะขึ้นนะกระไดท่าเรือวัดจุฬามณี
ครับ
นะแล้วก็นั่ง สักพักหนึ่งหลวงพ่อเนื่องก็เข้าไปนิมนต์กราบอาราธนาท่านเจ้าคุณนะในสมัยนั้นเป็นพระกวีวงศ์
ครับ
เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยนะคือสมเด็จพระธีรยานบ้านปลายเนี่ยเป็นสมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าวาดวัดปทุมคงคากรุงเทพ
ครับ ครับ
ก็สมัยนั้นเป็นพระกวีวงศ์
อืม
ก็เข้าไปหาหลวงพ่อเนื่อง พ่อเนื่องก็เข้าไปกราบว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณมีความประสงค์อันใดที่มาถึงมาหาผมยันวัดจุฬามณีมีอะไรให้ใครมาเรียกก็ได้เดี๋ยวผมไปหาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเอง
อืม
ว่างั้นนะ
ครับ
เอาไม่เป็นไรนะถ้าอาจารย์เนื่องวันนี้ผมมามันมีเรื่อง
อืม
ว่างั้นนะ
ครับ
ผมมาวันนี้มันมีเรื่องนี่คณะสงฆ์อัมพวาเนี่ยนะใช้คณะสงฆ์เลยนะ
ครับ
เขาไปไปกล่าวโทษ นะ กล่าวโทษตั้งโจทย์ท่านว่าท่านเนี่ยบอกใบ้ให้หวย
ครับ
นะ มันจริงหรือไม่ผมก็เลย อ่าอยู่เฉยไม่ได้ต้องก็เลยมาตรวจดูหรือว่ามาเยี่ยมวัดนะมาคุยกับท่านเนื่องเนี่ยสมัยนั้นเป็นพระอธิการเนื่องยังไม่ได้เป็นพระครูโกวิทสมุทรคุณ
อืม ครับ
นะ ก็บอกว่าเนี่ยมันมีเรื่องร้องฟ้องมาเขาหาว่าท่านเนี่ยอุตริเที่ยวบอกใบ้ให้หวย
อืม ครับ
หลวงพ่อเนื่องก็บอกว่าผมไม่เคยนะครับพระเดชพระคุณ
อืม
ผมจะทำอะไรขยับตัวไปทางไหนคนก็ไปตีเป็นหวย
อืม
ผมหยิบช้อนส้มหยิบยาคาบผมน้ำมนต์เขาก็ตีเป็นหวย
ครับ
ผมหยิบส้มกิน นะผมตักข้าวกี่คำคนก็ตีเป็นหวย
อืม
แล้วจังหวะคนดวงมันซวยมันไปถูกหวยเองว่างั้นนะ นี่อย่างนี้นะ
<chuckles> ครับฮะ
หลวงพ่อเนื่องท่านก็ไม่รู้จะพูดยังไงหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสมัยนั้นท่านก็จะเอาเรื่องให้ได้อะ
ครับ
นะจะเอาเรื่องให้ได้เอาอย่างนี้ เนี่ยมันมีโจทย์แล้วมีอธิกรณ์แล้วเขาร้องฟ้องมา
ครับ
นะอาวันนี้นะถ้าท่านถือว่าท่านแน่
อืม
นะหรือว่าท่าน เจ๋งจริง
อืม
มีดีจริงเอาท่านเขียนมา
อืม
เจ้าคณะจังหวัดท้าเลยนะ
ครับ
เอาท่านเขียนมาในสมัยนั้นหวยหกตัว
อืม
หลวงพ่อเนื่องเนี่ยท่านก็เขียนทรงเดชไปอย่างนั้น
อืม
และท่านบอกกับพระกวีวงศ์เนี่ยบอกกับสมเด็จพระธีรยานมุนีวัดปทุมคงคาเนี่ย
ครับ
ในสมัยนั้นเป็นเจ้าวาดอยู่วัดเพชร ก็บอกเมื่อพระเดชพระคุณ ให้ก้าวเขียน ก้าวบอกว่า ก้าวไม่มีเลขหวยเลขอะไรทั้งนั้น เอาอย่างนี้ที่ฝ่าท่านเนื่อง ถ้าพูดแล้วไม่จบอ่ะ ท่านพูดมันวกไปเวียนมา
อืม
มีโจทย์ร้องฟ้องท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ให้ไม่ได้ให้หวยไม่ได้บอกไม่ให้หวย
ครับ
เอา พระเดชพระคุณก็ก้าวไม่ได้ให้จริงๆแล้วก้าวจะขยับตัวไปทางไหนจะเข้าห้องน้ำนาจะหยิบหมอนมานอนนาจะหยิบช้อนส้มมันก็ตีเป็นหวยไปหมด
อืม ครับ
โอ้โหไอ้โจมอาจารย์ผมเป็นเด็กผมไปนั่งนะ
อืม
หลวงพ่อเนื่องในชั้นฉันอะไรก็แล้วแต่องุ่นถ้าแกโยนให้เด็กนะพวงหนึ่งนะมันไปนับเป็นตัวเลขกันเลยเอาเดี๋ยวโยมส้มให้อีกลูกหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ออ่างนี่มันอะไรเลขอะไรเนี่ยก็ตีกันอย่างนี้นะ
อืม ครับ
เอออย่าโยนส้มให้ส้มนี่มันอะไร
อืม
สอสอมันอะไรสี่หรือเปล่า
อืม
นะก็ตีกันไปอย่างนี้ที่ไอ้คนมันดวงมันจะซวยมันไปถูก
อ๋อ อืม
แล้วมันก็เที่ยวลือกันนำเสนอกันโอ้โหแต่ผมเชื่อว่ามันไม่มันไม่ใช่ทำง่ายๆโยมอาจารย์
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าท่านได้ฌานแน่นอน
อืม
เจ้าคณะจังหวัดเขาบอกว่าอย่างนี้ถ้าแน่จริงเจ๋งจริงแจ๋วจริงเขียนมา
ครับ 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 ครับ
อ่า เขียนมา หลวงพ่อเนื่องก็บอกว่าพระเดชพระคุณจะให้ก้าวทำอย่างนั้นเหรอครับ
อืม
อ่าเมื่อพระเดชพระคุณ นะเชื่อคนอื่นไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าหวยไม่ออกนี่ท่านเนื่องเอาท่านเลือกเอา หนึ่งให้ลาสิกขา
ครับ
สองให้ย้ายวัดออกนอกต่างจังหวัด
ครับ
สามปลดออกจากนางเจ้าวาด
อืม
หลวงพ่อเนื่องท่านก็มีอารมณ์นิดๆแหละ
อืม
มีอารมณ์นิดๆแล้วเรียกว่าพระผู้ใหญ่ไม่เคยมองท่านเลย
อืม
เอาแต่จ้องจะเอาแต่ความผิด ตำหนิโทษ
ครับ
นะหนึ่ง ลาสิกขา
อืม
สอง
ครับ
ย้ายวัด สามย้ายตัวเองออกนอกต่างจังหวัด
อืม
แต่หลวงพ่อเนื่องเลือกเอาศึก
อืม
หลวงพ่อเนื่องบอกกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีสนิทเขมจารีว่าผมเอาศึก
ครับ
เอาไม่เป็นไร ผมให้โอกาสท่าน ท่านเนื่อง เอาท่านเขียนมาอะไรก็ได้ท่านเขียนมา
อืม
ปรากฏผลหลวงพ่อเนื่องก็เขียนครับอาจารย์
ครับ
กาอาหกตัว
อืม
เลขหกตัวในสมัยนั้น
อืม
ก็ใส่ซอง
ครับ
นะใส่ซองจดหมายไว้ แล้วก็เมื่อเมื่อพระเดชพระคุณจะให้เกล้าทำอย่างนั้นเกล้าก็จะทำแล้ว
อืม
นะหลวงปู่ชักมีอารมณ์นิดๆแล้ว
ครับ
หลวงปู่ก็เขียนเลขหกตัว
อืม
แล้วพระองค์ที่อยู่นะตอนนี้ที่เก็บซองเวลาเนี้ย
อืม
เก็บซองนะเป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามก็ยังมีชีวิตอยู่
อืม
ปัจจุบันที่นั่งคุยนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่
ครับ อืม
อายุท่านเกือบเก้าสิบแล้ว
ครับ
ตอนนี้ท่านเป็นเจ้าคุณแล้วนะ
อืม
พระองค์นั้นเป็นเจ้าคุณแล้วนะ
ครับ
ก็เขียนมาให้หกตัว แต่ว่าพระเดชพระคุณมีข้อแม้นะ
อืม
พระเดชพระคุณอย่าเปิดซองก่อนหวยออกนะ
อืม
ถ้าพระเดชพระคุณเปิดซองก่อนหวยออกผมไม่รับผิดชอบ
อืม
แต่เมื่อพระเดชพระคุณเลือกที่จะให้ผมทำอย่างนี้
อืม
ผมก็จะทำ
ครับ
ว่างี้นะผมก็จะทำ
อืม
หลวงปู่มีอารมณ์นิดๆแล้ว
ครับ
นะเอาละสิทำยังไงล่ะ ท่านก็เขียนเลขหกตัวแล้วใส่ซองไว้แล้วเน้นว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอย่าเพิ่งเปิดนะ
อืม
เปิดก่อนหวยออกเนี่ย พระเดชพระคุณต้องเปิดหลังจากหวยออกแล้ว
อืม
อ้าวตกลงได้ท่านเนื่องเจอกัน
ครับ
นะหลวงพ่อองค์เนี้ยที่ว่าเก็บซองเนี่ยเป็นเลขานุการเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เกือบเก้าสิบแล้ว
อืม
วันนั้นบังเอิญหลวงพ่อเนื่องเนี่ยท่านไปนั่งอุปเออหลวงพ่อสมเด็จเนี่ยท่านไปนั่งอุปชาที่วัดไหนไม่ทราบ
อืม
จนลืมซองในเออลืมหวยในซอง
ครับ
หวยออกไปสามวันแล้ว ท่านได้นึกขึ้นได้ท่านก็เลยเรียกพระองค์เนี้ยมาเรียกเรียกพระเลขาท่านมาเออท่านพระครูเอาซองที่
อืม
อ่าท่านเนื่องเอามาที่ที่ท่านเนื่องเขียนนะเอามาที่
อืม
อ่าหลวงพ่อเจ้าคุณองค์ปัจจุบันเนี่ยที่ว่าเก็บซองสมัยเนี้ยสมัยนี้เป็นพระเจ้าคุณแล้ว
ครับ
ก็เก็บซองไว้ก็เอาซองนั้นอะมามาเปิดเปิดต่อหน้าท่านเจ้าคุณพระกวีวงศ์หรือสมเด็จพระธีรยานมุนีเนี่ยองค์เดียวกัน
ครับ
โยมอาจารย์เอ้ย เชื่อไหมว่าเปิดซองมาปุ๊บไม่มีกระดิกไปไหนเลยหกตัวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลย
อืม
หลวงพ่อเนื่องนะ
ครับ
เรียกว่าเปิดมาเนี่ยซองเนี่ย หกตัวที่ท่านเขียนเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเลย
อืม
เท่าพระคุณสมเด็จท่านบอกไม่ธรรมดาแล้วว่าเนื่องเนี่ย
อืม
ไม่ธรรมดาแล้ว พระองค์ที่ร้องฟ้องนี่ก็เป็นเจ้าคณะเหมือนกัน
อืม
ในอัมพวา
ครับ
นะนี่ย้ำแย้มนิดๆนะแต่ไม่ต้องไประบุเขาว่าวัดไหน
ครับ
นะ
อืม
ก็เลยมีหนังสือนะหนังสือให้เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยไปไปที่วัดเนี่ย
ครับ
ก็บอกให้หยุดนะหยุดเลยหยุดหยุดห้ามเอาเรื่องของพระอธิการเนื่องมาพูดตำหนิโทษเพ่งโทษอะไรทั้งสิ้น
อืม อืม
พอท่านเจ้าคุณสมเด็จเปิดออกมาดูแล้ว
ครับ
หงายท้องตูมเลย
อืม
ใครมันจะเขียนได้รางวัลที่หนึ่งเลขหกตัว
อืม
ไม่กระดิกหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยไม่ผิดเพี้ยนเลย
อืม
เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีท่านก็บอกว่า ไม่ธรรมดาแล้วเนื่องเขาเรียกเนื่องนะ
ครับ
เรียกหลวงพ่อเนื่องเนี่ยเรียกเนื่องเฉยๆ
อืม
เนื่องนี่ไม่ธรรมดาแล้ว
อืม
ไม่ธรรมดาหลวงพ่อสมเด็จรู้เลยว่าหลวงพ่อเนื่องเนี่ยจะต้องได้ฌานได้สมาบัติอะไรอย่างหนึ่ง
อืม
ใครมันจะทำได้อาจารย์เขียนรางวัลที่หนึ่งหกตัว
ครับ
ก็มีหนังสือส่งไปหาเจ้าคณะองค์นี้เลยว่าผมขอบิณฑบาตนะท่าน
อืม
จะเป็นวิบากกรรมอกุศลกรรมท่านอย่าได้ไปแตะเลยนะ
อืม
ปล่อยเขาองค์หนึ่งในอำเภอพวานี่ยกให้เขาองค์หนึ่ง
อืม
นะพระอธิการเนื่องเนี่ยยกให้เขาเลยอย่าไปยุ่งกับเขานะผมขอร้อง
อืม ครับ
หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสั่งเลยสั่งเจ้าคณะผู้ปกครององค์นี้องค์หนึ่งว่าอย่าไปยุ่งกับเขา
อืม
โอ้โหโยมอาจารย์มันเป็นกรรมนะ
ครับ
เล่นเอาพระวัดที่ผมว่าเนี่ยเจ้าคณะที่เล่นงาน เล่นงานหลวงพ่อเนื่องเนี่ย
อืม
พายเรือบิณฑบาตออกปากของอัมพวาเนี่ยไม่มีใครใส่บาตรเลยนะ
อืม
ถ้าเห็นพระวัดนี้มาปุ๊บยกสำรับเก็บเข้าบ้านเลย
อืม
แต่ถ้าวัดจุฬามานีมามานีมาใส่ แต่ถ้าเป็นวัดนี้ไม่ต้องเอ่ยชื่อวัดไหน
อ๋อ ครับอืม
นะ ถ้าเป็นวัดนี้มาเนี่ยเขายกให้เห็นเลยนะโยมอาจารย์
อืม
ยกถาดเนี่ยเข้าบ้านให้เห็นเลย
อืมครับ
นะนี่เรื่องจริง
ครับ
นะยกถาดหนีเลยเขาไม่ใส่บาตรให้พระวัดนี้กิน
อา อืม
ที่ไปเล่นงานหลวงพ่อเนื่องไว้
ครับ
โอ้โหเกลียดชังขนาดนั้นไม่บวชวัดนั้นเลยนะ ไปย้ายไปบวชอีกวัดข้างๆเลยนะ
อืม อืม
เพราะว่าองค์นี้ท่านก็เฮี้ยบเหมือนกันที่ผมรู้ประวัติมาได้ดี
ครับ ครับ
นะท่านเฮี้ยบและท่านเก๊
อืม
อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
นิสัยท่านไม่ธรรมดาเหมือนกันองค์นี้
อืมครับ
นะ
อืม
ว่าเรียกว่าจะเอาย้ายเอาศึกเอาย้ายออกนอกจังหวัดเลยนะ
ครับ
เล่นกันอย่างนี้จะเล่นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะ
อืม
ปรากฏผลหลวงพ่อท่านได้อภิญญาได้สมาบัติอีกชั้นไหนอาตมาภาพไม่รู้ด้วยความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงปู่นะ
ครับ
โอ้โหโยมสุดยอด
อืม
อาตมาถึงบอกว่าเลือก ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีพระดี
อืม
พระดีน้ำแท้
ครับ
นะเนื้อแท้ก็คือหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
อืม
หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ยอย่าอย่าด่ามาผมนะหลวงพ่อนะถ้าชมคลิปอยู่นะ
ครับ ครับ
อย่าด่าไอ้เจี๊ยบไม่ได้นะ
อืม
หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ยท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเนื่อง
อืม
แล้วหลวงพ่อเนื่องเนี่ยจะให้ทำอะไรแล้วแต่มั่นใจเนนอิฐ
ครับ
หลวงพ่ออิฐนี่บวชมาต้องเล็กๆนะ
อืม
แล้ววิทยาศัพพวิชาอาคมคาถาอะไรแล้วแต่เนี่ยไม่ธรรมดานะหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ย
ครับ
โยมอาตมาภาพจะบอกให้รู้เลยว่าไม่ธรรมดาท่านเป็นพระถ่อมตนถ่อมตัว
อืม
ท่านไม่เคยอวดฤทธิ์อวดเดชกับใครทั้งนั้นหลวงพ่ออิฐผมนี่นะ
ครับ
นะท่านมีเมตตาสูง
อืม
โยมให้ทุนการศึกษานักเรียนคณะสงฆ์อำเภอละหนึ่งล้านบาท
อืม
ใครทำได้มั่ง
ครับ
ให้มา สามสี่ ปีแล้ว
อืม
รายได้ทั้งหมดท่านก็ช่วยเหลือสงเคราะห์อนุเคราะห์เกื้อกูลเด็กเรียนดีคนด้อยโอกาสคนยากคนจนนะคนเฒ่าชราแก่ชราหลวงพ่ออิฐท่าน ทำตัวทำตนอย่างนี้
อืม
นอนนี่นอนในศาลา
ครับ
เหมือนหลวงปู่เนื่อง
อืม
นอนศาลาหอฉัน
อืม
ไม่ได้มีห้องวิเศษวิโสอะไรเขาเลย
ครับ
หลวงพ่ออิฐเนี่ยท่านมักน้อยสันโดษ
อืม
คนนั้นเอานี่มาถวายคนนี้ไม่ถวายเดี๋ยวแกก็โยนให้คนนั้นให้คนนี้แกไม่เคยยึดติด
อืม
โยม
อืม
นี่แหละหลวงพ่อเนื่องหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีสององค์เนี่ย
อืม
อาตมากล้าท้าได้เลยว่าว่าไหว้ได้สนิทใจ
ครับ
ไหว้ได้ไม่ต้องกลัวเสียธูปเสียเทียน
อืม
โยมเราจะทำอะไรก็แล้วแต่โยมต้องพินิจพิจารณา เราจะเข้าไปหาพระนะเราก็จะต้องใจเย็นๆบางคนไปถึงไปเร่งให้ท่านทำนู่นทำนี่เป่าเสกให้ลงตะกรุดลงยันแล้วท่านก็เหนื่อยๆเนี่ย
อืม
บางทีถูกเอ็ดถูกอะไรบ้างไม่พอใจ
อืม
ไม่พอใจเนี่ยมันคนเรามันอย่างเงี้ยโยมอาจารย์
ครับ ครับ อืมแล้วทำไมทำไมวัดจุฬามณี ท้าวเวสสุวรรณถึงได้รับความนิยมมากฮะ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
เรียกว่าหลวงพ่ออิฐเนี่ย ท่านเคยเห็นภาพติดไว้ที่ฝาผนังบ้าน
ครับ
ท่านก็เอามือไปเคลียร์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 รูปเนี่ยรูปท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืม ครับ
ท่านก็ถามถามปู่ท่านหรือตาท่านไม่รู้นะ
ครับ
ว่านี่คืออะไร
อืม
นะปู่ปู่ท่านก็บอกว่าเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
เป็นยักษ์
อืม
แล้วยักษ์เขามีไว้ทำอะไร ปู่ก็บอกว่ายักษ์เนี่ยเอาไว้เฝ้าวัด
อืม
คุ้มครองปกปักรักษาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เป็นมงคล
ครับ
นะปกป้องพุทธศาสนา นะหลวงพ่ออิฐท่านก็สนใจมาตั้งแต่เด็กแต่เล็ก แล้วท่านก็เคยนิมิตฝันไป
อืม
ท่านนิมิตฝันไป นะว่าท่านไปเจอกับองค์พระปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะแล้วเวลาท่านทำก็บอกว่าจะให้ท่านมีอายุยืน
อืม
จะให้ท่านกลับไป หลวงพ่ออิฐเนี่ยท่านก็ เรียกว่าเล็กๆก็ป่วยนะ
ครับ
อ่อนๆแอดเหมือนกัน
อืม
นะแล้วท่านเป็นอะไรที่ท่านฝังใจนะแล้วแล้วพ่อ พ่ออิฐเนี่ยท่านถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นอุตริไม่ใช่นะโยม
ครับ
ท่านทำอะไรเหมือนกับท่านสื่อได้
อืม
ท่านสื่อองค์ท้าวเวสสุวรรณได้
ครับ
มีอะไรความปัญหาในใจอะไรคนที่มีทุกข์ร้อนเนี่ยมาหาท่านเนี่ยท่านก็จะบอกเล่าเก้าสิบ
อืม
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วคนที่มาหาท่านเนี่ยกลับไปหายทุกราย
อืม
หายเจ็บหายป่วย
ครับ
บางคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
อืม
นี่มันเป็นอย่างนี้โยม
ครับ
แล้วหลวงพ่ออิฐเนี่ยการทำวัตถุมงคลเนี่ยท่านไม่ได้ทำสุกเอาพอกิน
อืม
ไม่ได้ทำแบบชุยๆ
ครับ
ท่านเอาเหรียญนั้นมาหล่อหลอมละลายไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงปีนั้นปีนั้นหลวงปู่ทวดปีนั้นรุ่นห้าแชะอะไรต่ออะไรเงี้ย
อืม
นะหลวงพ่อ ดังๆในทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย
อืม
หลวงพ่ออิฐเนี่ยท่านจะเอา เหรียญเหล่านั้นน่ะบางคนก็มาถวายบ้างบางคนก็เอามานำมาให้ท่านเช่าบ้างนะต้องลืมต้องดูว่าแท้ไม่แท้
ครับ
แท้ท่านก็เก็บเอาไว้
ครับ
แล้วเวลานั้นท่านก็จะหลอมละลายเป็นน้ำทอง
อืม อืม
แล้วท่านก็จะเอาเข้าโรงงานตีรีดเป็นแผ่นแผ่นเงินแผ่นทองเนี่ยรีดออกมา
ครับ อืม
รีดออกมาปั๊บก็เอามาปั๊มเหรียญ
อืม
นะเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์เก่าๆที่อธิษฐานจิตมาแล้วเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ยด้วยวิธีวิธีการทำคาถาอาคมมนต์พระเวทพระมนต์เนี่ยนะมันก็รวมอยู่ในนั้น แล้วเหรียญคนที่นำไปใช้เนี่ยที่หลวงพ่ออิฐทำเนี่ยก็เลยศักดิ์สิทธิ์มีปาฏิหาริย์แคล้วคลาด
อืม ครับ
บางคนมากราบมาไหว้กลับไปขอพรไปถูกรางวัลที่หนึ่งไปถูกรางวัลที่สี่
อืม อืม
นะลูกศิษย์ผมนี่ถูกห้าใบรางวัลที่สี่
โอ้
เนี่ยด้วยความศักดิ์สิทธิ์ท่านทำด้วยใจบริสุทธิ์หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ยนะ
อืม
ท่านทำด้วยใจบริสุทธิ์ของท่าน
ครับ
นะท่านสร้างประโยชน์นะสังคมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลนะฟอกอ่าเครื่องฟอกไต
ครับ
ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสคนยากคนจนคนติดยงติดยามาหาท่านมากราบมาขอให้ท่านบวชให้ท่านก็เมตตาให้โอกาสทุกคน
อืม
นะท่านเป็นพระที่มีเมตตา
อืม
และเป็นอะไรที่หลวงพ่อเนื่องเนี่ยโปรดปรานมากในองค์เนี้ยพระองค์เนี้ยโปรดปรานมากแล้วรักมากนะเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี
ครับ อืมอืม ครับ อื ม ปัจจุบันนี้มีคนไปกราบสรีระสังขารของหลวง
โอ้เยอะมากที่ทรงไทยครับ
พ่อเนื่อง เยอะมาก ฮะ
ตอนนี้ก็มีท่านพระครูอาทรวิริยานุวัตรหรือพระอาจารย์สุชาติ
ครับ
รองเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีนั้นเป็นผู้ดูแล
อ๋อ
เป็นผู้ดูแลสรีระสังขาร
ครับ
นะในโลงแก้วของหลวงปู่เนื่อง
อืม
หลวงปู่เนื่องเนี่ยบางคนไปนิมนต์ท่านท่านบอกให้ไปก่อน
อืม
ท่านรับนิมนต์นะแต่ท่านบอกให้ไปก่อน
ครับ อืม
ไปก่อนคือกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวฉันตามไป
อ๋อ ฮะ
เรือสมัยนั้นเรืออีป๊าบอะโยมอาจารย์
อ๋อ
ไปฉันเพลในคลองอ่ะ
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ฮะ
นี่เอาอีป๊าบมารับหลวงพ่อเนื่องเพราะเบิงบอกให้ไปก่อนเดี๋ยวฉันตามไป ติดธุระอยู่
อะฮะ
อ่าปรากฏผลเรืออีปั๊บวิ่งเนี่ย
อืม อืม
ยังไม่ถึงบ้านงานเลยหลวงพ่อเนื่องไปนั่งแล้ว
อ้อ
ไปนั่งอยู่บนบ้านแล้ว
อ้าว ท่านไปยังไงอะฮะ
ไม่ทราบด้วยประการทั้งปวงอาตมาก็ไม่ทราบ
<chuckles> เหรอ เหรอฮะ
ด้วยฌานด้วยสมาบัติของท่านหรือ
อืม
ท่านจะย่นระยะหนทางได้อย่างไรอาตมาไม่ทราบ
อืม
นี่เป็นเรื่องจริงโยม
ครับ
อาตมาเกิดทันนะหลวงพ่อเนื่องอ่ะ
อืม อืม
ปีนี้ห้าสิบสี่แล้วนะ
ครับ อืม
อาตมาภาพเป็นเด็กก็ไปนั่งดูท่านฉันข้าว
อืม
เมื่อไหร่หลวงปู่จะโยนมาให้เราสักลูกหนึ่งนะคิดอย่างนี้นะตอนเป็นเด็กนะ
ครับ ครับ
แหมโยมเอ้ยอาตมากล้าวิจารณ์ได้เลยว่าพระสองรูปเนี้ยเป็นพระเนื้อแท้โยมกราบไปเถอะไหว้ไปเถอะ
อืม อืม ครับ
ไม่เสียธูปเสียเทียนแน่นอนหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี
ครับ ครับ
หลวงพ่ออิฐแห่งวัดจุฬามณีเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยโยมเป็นพระน้ำดีพระน้ำแท้
ครับ
เรียกว่าเป็นพระดีศรีอัมพวา น่ากราบน่าไหว้น่าบูชาโยม
อืม ครับ